มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะจี
สวัสดีค่ะเกรซเป็นไงบ้าง <chuckles>
วันนี้เรามาไลฟ์ด้วยกันครั้งแรกเนอะก็
ใช่ใช่
ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมด้วย แล้วก็แนะนำตัว
ค่ะ
คร่าวๆเนอะเกรซนะคะ อยู่เยอรมนีทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้า อยู่ประมาณ มากกว่า 15 ปีนั่นแหละ แล้วก็ มีโอกาสได้ทำงานเป็น R&D Engineer นะคะ เกี่ยวกับ EV ด้วย
อืม
แล้วก็เลย อยากจะมาคุยเรื่องนี้ เพื่อเปรียบเทียบว่าทางเยอรมันกับทาง Norway เนี่ยมีอะไรที่แตกต่าง มีอะไรที่เราสามารถนำไปใช้ที่เมืองไทยได้บ้างนะคะ
ค่ะอืม
ขออนุญาตให้จีแนะนำตัวด้วย
ค่ะเกรซขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่มีโอกาสได้จัดรายการวันนี้ด้วยกันนะคะเพราะว่าจีก็ชื่อจีนะคะอยู่ออสโลเข้าปีที่20แล้วเนาะน่าจะค่ะก็ที่ผ่านมาได้มีโอกาสทำโครงการ ที่เป็นส่วนหนึ่งของสถานทูตณกรุงออสโลนะคะชื่อโครงการ Thailand and Nordic Countries Innovation Unit ซึ่งเริ่มทำตั้งแต่ปี 2022 จนจบเมื่อปีที่แล้วนะคะ 2024 เนี่ยก็มีการได้มีโอกาสศึกษาเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับGreen Transition นะคะแล้วก็เรื่องของ Electric Vehicle หรือว่า EV เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทาง Norway เนี่ยให้ความสนใจมากนะคะเพราะว่าอย่างที่เกรซหรือว่าหลายๆคนที่ได้ยินตอนนี้เนาะอาจจะพอทราบว่า Norway เนี่ยค่อนข้างจะ pro เรื่องของ EV ทีนี้วันนี้เกรซชวนมาคุยเรื่อง EV
ใช่
versus
ว่า
เยอรมันก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจดีเพราะว่าเยอรมันก็เป็นเมืองผลิตรถเนาะค่ะ
ใช่เราเอาinsight ความเป็น insider ของเรา มาแชร์กันดูว่า เป็นยังไงบ้าง เราตื่นเต้นมากเพราะว่าได้ยินว่า Norway แทบจะใช้รถไฟฟ้าทั้งประเทศแล้วนะรถยนต์ไฟฟ้า
ได้เลย <chuckles> เออ ค่ะ
ก็เลยอยากถามว่าทางด้านนโยบายของ Norway เนี่ยทำไมทำให้มันเป็นไปได้ในด้านนี้
อืม ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องประสบความสำเร็จของการ สาเหตุที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเน้นเรื่องนโยบายเป็นหลักเลยนโยบายของรัฐบาล Norway นี่ชัดเจนมาก เดี๋ยวถ้าพูดง่ายๆเนี่ยจริงๆถ้าเทียบตัวรถทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์สูงนะทั้งประเทศเนี่ยยังใช้ EV อยู่แค่ 28% แต่ถ้าเทียบว่ารถที่ซื้อใหม่
อืม
รถที่ซื้อใหม่นะไม่ใช่รถเก่าตั้งแต่รุ่นพ่อให้มาอย่างเงี้ย
โอเค
เป็น EV ถึง 90% แล้ว
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์จะต่างกันเขาบอกบางทีมีคนถามเอ๊ะทำไมขับรถไปก็ยังไม่เห็นว่ามี EV เยอะแต่ว่าต้องบอกให้ชัดเจนว่า EV ทั้งประเทศเนี่ยประมาณ 28% ตอนนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยเทียบว่ารถใหม่ที่ซื้อรุ่นต่อๆไปเนี่ยก็คือ
อืม
เป็น 90% แล้วทีนี้กลับมาที่เรื่องคำถามที่เกรซถามเรื่องนโยบายเนี่ยใช่เลยก็คือว่า
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้นโยบายการที่ทำให้การใช้ EV ใน Norway ประสบความสำเร็จก็คือนโยบายที่ชัดเจนของรัฐบาลนะคะแล้วก็
อืม
อันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่ามีนโยบายกระตุ้นการใช้ซึ่งเป็นเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษี ให้กับประชาชนอย่างเช่นว่ามีการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมภาษีนำเข้า 25% เลยนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยยกเลิกไปแล้ว <chuckles> นะคะแล้วก็
มันเยอะมาก
มีการแบบ ลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนรถเป็นต้นนะคะแล้วก็ นอกจากเรื่องของนโยบายแล้วเนี่ยเขาก็ นโยบายชัดเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการนำเข้ามาสู่ของ การนำมาใช้ที่ชัดเจนด้วยอย่างเช่นว่าไม่ได้แค่ตั้งนโยบายแล้ว
อืม
planning ไว้เฉยๆไม่ได้นิ่งไว้เฉยๆนะก็มีการแบบว่าเปิดเลนที่เป็นเลน
ค่ะ
อย่างเช่น ทางเยอรมันก็น่าจะมีเหมือนกันก็คือมันจะเป็นเลนที่สำหรับรถ โดยสารสาธารณะใช่ไหมคะปกติเนี่ยรถยนต์ส่วนตัวจะไปวิ่งเลนนั้นไม่ได้แต่ถ้าคุณขับ
อือฮึ
EV นะคะก็สามารถจะวิ่งเลนนั้นได้
มี priority lane ส่วน
นะ ใช่ แต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่ยกเลิกไปบางส่วนบ้างแล้วเพราะว่าต้องนึกภาพว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ปี 2018-2019 เนาะพอคนเริ่มที่จะมาใช้ EV แล้วเนี่ยนโยบายหลายตัวเขาก็ยกเลิกไปนะคะแล้วก็ส่วนอื่นที่ อีกอันหนึ่งเลยที่ชัดเจนเนี่ยก็คือใน Norway เนี่ยเขาไปประกาศอย่างชัดเจนเลยตอนที่มีการประชุมสนธิสัญญาก็ Paris Agreement อะนะคะว่า มีความต้องการที่จะให้รถใหม่เนี่ยรถที่ขาย รุ่นหลังๆเนี่ยจะต้องเป็นรถที่ใช้ไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะโดยปี 2025 ปีนี้เนี่ยจะเป็นแบบเป็น deadline แล้วนะคะก็คือ
อืม 2025
รถที่ ก็คือปีนี้ค่ะอือฮึ
เยอรมนี ตั้งเป้าไว้ที่2035ค่ะ
โอเค
อันนี้เป้าต่างกันมากนะ <chuckles>
make sense ใช่ๆแต่ว่า ทำไมคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะถ้าถามเกรซกลับไปอืม
เพราะว่าเป็นประเทศผลิตรถยนต์หลักๆเลยในอดีตเนาะ
อืม ใช่
ซึ่งเป็นไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าพอจะมาเปลี่ยนผ่านเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างมาก สำหรับผู้ผลิตนโยบายรัฐบาลแล้วก็
อืม
เงินที่จะต้องมาอัดฉีดผู้ผลิต หรือผู้ใช้รถ
ใช่
เพราะทีนี้ context มันต่างกันมากระหว่าง2ประเทศนี้เนาะ
แน่นอนมานั่งคิดว่าจริงๆเยอรมันเองเขาก็เหมือนกับมีรายได้หลักจากการเป็น car industry ใช่ไหมคะอยู่ๆจะมาหักแบบหักดิบทีเดียวก็ยากค่ะ
อาใช่ๆมี know how มีเทคโนโลยีอยู่นะ
อืมค่ะ ใช่เลย
แล้ว ถ้าทางด้านนโยบายแล้วทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ทาง Norway มีอะไรสำหรับรถไฟฟ้าบ้าง
ค่ะ โอเคโครงสร้างพื้นฐานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆประเทศมาศึกษาของ Norway นะคะก็อย่างที่ step ประเด็นแรกที่เราคุยกันเรื่องนโยบายเนี่ยก็ชัดเจนมากแล้วว่าพอรัฐบาลเนี่ยชัดเรื่องนโยบายปุ๊บ กลุ่มผู้ลงทุนหรือว่าตอนนั้นพูดชัดๆเลยแล้วกันเนาะไม่ได้ค่าโฆษณาคือ
ค่ะ
Tesla เองเนี่ยชัดเจนแล้วว่า Norway เนี่ยมาด้านนี้แน่นอนเขาก็มาลงทุนสร้าง Charger Station ตั้งแต่ก่อนที่คนจะเริ่มใช้ EV ด้วยซ้ำนะคะเขาลงทุนมาซื้อที่ต่างๆเนี่ยแล้วสร้าง Charger Station อันนั้นมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำไมช่วง4-5-6 ปีที่แล้วเนี่ย Tesla เลยมาแบบมาดังมากที่นี่นะคะเพราะว่าคนเขารู้แล้วว่ามันจะ คือเขาซื้อรถไฟฟ้าแล้วเขารู้เขามีที่ชาร์จน่ะ อันนี้ก็ถือว่าเรื่องโครงสร้างของ
อืม
Infrastructure ที่ Norway เนี่ยชัดเจนมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการออกกฎหมายใหม่ๆด้วยว่า โรงจอดรถ หรือว่าอย่างเช่น landlord ที่ว่าทำบ้านจัดสรรหรืออะไรเงี้ยบังคับเลยว่าโรงจอดรถเนี่ยจะต้องมีที่ให้คนสร้าง charger ส่วนตัวที่บ้านด้วยอะค่ะค่ะแล้วก็
อืม
อย่างที่ใกล้ๆบ้านตอนนี้เนี่ยมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงทางสี่แยกไฟแดงข้างๆบ้านเนี่ยตอนนี้ก็รื้อหมดแล้วเอามาจัดเป็น charger station อยู่กลางเมืองเลยค่ะแล้วก็อย่างที่สำคัญที่นอกเหนือจากเนี่ยพอรัฐบาลชัดเอกชนก็ชัดเอกชนก็กล้าลงทุนถูกไหมคะแม้ว่าตอนนั้นคนยังไม่นึกไปปี
อืม
2018-2019 เนี่ยคนยังไม่ได้เริ่มใช้รถเสียทีเดียวเนาะแต่ว่าด้วยความที่พอเขาเห็น
อืม
Charger Station มาแล้วอะ เขาก็เลยเริ่มมั่นใจใช่ไหมคะ Elon Musk จะมาลงทุนก็มั่นใจได้เพราะรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลมาทางนี้แน่นอนถูกไหมมันลงทุนมหาศาลนะคะทีนี้พอชัดทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็เลยยิ่งกระตุ้นเสริมกันไปอีกค่ะก็ประมาณนี้แล้วโครงสร้างพื้นฐานที่เยอรมันเป็นไงบ้างคะเกรซ
อืม เออก็มีสถานีชาร์จอะค่ะแต่เนื่องด้วย ประชากร80กว่าล้านที่เยอรมนี
อืม
ก็เลย
ต่าง
สถานีชาร์จที่จะไป concentrate กระจุกอยู่ที่ในเมืองใหญ่เนาะเพราะฉะนั้น
อื ม
ตัวที่เป็น country หน่อยก็จะไม่ค่อยเยอะแล้วก็ ด้วยความที่ ฐานะทางเศรษฐกิจของคนเนี่ยมีความต่างกันมากเนาะไม่เหมือนกับ Norway ซึ่งเขาจะมีกำลังซื้อมากกว่า
อืม
ส่วนใหญ่นะทำให้ เยอรมันเนี่ยจะต้องไป subsidy กับทางบริษัทมากกว่า
ค่ะ
บริษัทสนับสนุนพนักงาน
อา
ให้เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าหรือรถของบริษัทเองเป็นรถไฟฟ้าอย่างงี้
อืม
อืมจะได้
งั้นก็น่าจะคล้ายๆกันอยู่บ้างเพราะว่า อย่างที่เกรซพูดก็เป็นประเด็นหลักสำคัญ Norway ประชากรทั้งประเทศแค่5ล้านใช่ไหมมันง่ายที่จะหันไปทิศทางเดียวกันแต่ว่าที่นี่เขาก็เริ่มสร้าง Infrastructure จากเมืองใหญ่ก่อนเหมือนกันเป็นออสโลประเทศเมืองที่เป็นแบบชนบทออกไปก็ยังเห็นรถน้ำมันเยอะอยู่มากนะคะ
อืมๆ อืม
ก็น่าจะคล้ายๆกันกระตุ้นมาจากเมืองใหญ่ก่อนใช่ๆ
โดยประมาณ แล้วก็ถ้า
อืม
เราผ่านมาดูบริบทที่3ก็คือบริบททางด้านพลังงานเนี่ย
อืม
ทำไม Norway ถึงมีความง่ายไปอีก
อืม อันนี้เป็นอีกประเด็นคำถามที่สำคัญมากแล้วก็ต้องขอบคุณเกรซมากที่พูดคำนี้ขึ้นมาเพราะว่าหลายๆประเทศจำภาพ Norway คือประเทศส่งออกน้ำมันใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะมีการตั้งคำถามว่าอ้าวส่งออกน้ำมันแล้วทำไมใช้รถไฟฟ้าเยอะที่สุดแบบต่อประชากรนี่เกือบจะสูงที่สุดในโลกนะใช้คำว่าต่อประชากร per capita
อืม
ก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจว่าจริงๆน้ำพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในประเทศ Norway เนี่ยมันไม่ได้มาจากน้ำมันเลยมาจากพลังงานน้ำเป็น Hydro Energy ถึง 90% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูปัจจัยร่วมเลยว่าคือตอนที่รัฐบาลเขาพยายามที่จะลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยเขาก็มองเขาพิจารณาอย่างนี้คุณเกรซเขาพิจารณาว่าใน sector ไหนบ้างที่เขาทำได้ sector ไหนบ้างที่ปล่อยคาร์บอนสูงสุดก่อนทีนี้ก็มาเจอว่า sector ที่ทำได้นี่ก็คือตัวของการจราจรกับเกษตรภาคเกษตรกรรมแต่ตัวจราจรเนี่ยทำได้ก่อนเกษตรกรรมเขาก็ทำคู่ขนานแต่เกษตรเขาไม่ได้ใหญ่เท่าทางฝั่งเนเธอร์แลนด์หรือว่าฝั่งยุโรปภาคยุโรปกลางหรือว่าภาคอื่นๆน่ะ
อืม อืม
ทีนี้พอมาดูว่าจราจรทำได้อันปัจจัยที่2คือพลังงานนี่เป็นพลังงานสะอาดก็คือเป็นไฟฟ้าที่มาจาก Hydro ประเด็นนี้จริงๆเคยพูดอยู่เหมือนกันว่าถ้าทางประเทศอื่นๆที่อยากจะ copy model ของ Norway เนี่ยจะต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าพลังงานบ้านเราผลิตกับอะไรพลังงานที่บ้านของฉันผลิตด้วยอะไรคือถ้าไม่ใช่ผลิตด้วยไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์อีกถูกเปล่าอา
ต้นกำเนิด ก็ไม่สะอาดถึงแม้ว่าเรามาวิ่งในเมืองจะไม่ได้ปล่อยควันแต่
ใช่ ตอนที่ผลิตไฟมัน
มันก็เป็นประเด็นนะเป็นประเด็นที่แบบ
ใช่ คือมันไม่ได้ปล่อยคาร์บอนบนถนนแต่มัน
ไป cap คาร์บอนเอาที่ตรง source เอาแต่ว่าข้อดีก็คือพลังงานเขาสะอาดตั้งแต่
ใช่ๆ
source อยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะมันก็เลยตอบโจทย์กันว่าเออถ้ายิ่งเอาพลังงานไฟฟ้ามาใช้อย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันใช้ปัจจัยเอื้อด้วยกันหลายอันน่ะค่ะมันไม่ใช่แค่มี
อืม
EV อย่างเดียวแต่พลังงานของเขามันเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยไง
ถ้าอย่าง
อืม
ที่เยอรมนีนะครับพลังงานส่วนใหญ่ใช้ถ่านหินแก๊สธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมีพลังงานหมุนเวียนเนี่ยไม่เยอะถึงแม้จะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จจาก grid เนี่ยมันพลังงาน source เนี่ยมาจากพลังงานที่ไม่ได้สะอาดนะคะอันนี้มีความแตกต่างกันเนาะ
ถูกต้อง ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอาจจะเยอรมันอันนี้ก็ไม่เข้าถึงรายละเอียด
พยายามอยู่ <chuckles>
ใช่แต่ว่ากำลังคิดว่าเยอรมันเองก็อาจจะเจอ industry หรือ area ตรงอื่นที่สามารถจะลดคาร์บอนได้มากกว่าจะมาโฟกัสที่การจราจรไงหรือเปล่าอันนี้แค่คำถามอะนะ
เออ ของเยอรมันก็คือพลังงานค่ะอุตสาหกรรมพลังงานคือปล่อยคาร์บอนมากที่สุดนะ
อืม อืม อืมอืม
ก็ต้องไปโฟกัสที่ทำยังไงให้การผลิตพลังงานปล่อยคาร์บอนน้อยลงเพราะว่าประเทศเยอรมันเป็นประเทศอุตสาหกรรมหนัก
ใช่ ค่ะ
ต้องใช้พลังงานเยอะมาก
อืมใช่ๆ อันนี้ก็จะนะประเทศ Norway มันแค่5ล้านอะนะ <chuckles> คน <chuckles> ค่ะ
เรามาดู อันนี้เรา promise ท่านผู้ชมว่าเราจะไลฟ์10นาทีแต่มัน12นาทีแล้วแต่ทีนี้เนี่ย
อืม โอเค
ใกล้จบแล้ว
อืมโอเค
<chuckles> อีกอึดใจหนึ่งบริบทที่ 4 ก็คือทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์เนาะเรื่องแบรนด์เนี่ย
อึดใจหนึ่ง ค่ะ
ว่า Norway เนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดแบรนด์หรือเปล่ายังไง
คือเราก็ไม่มีแบรนด์ที่เป็นของประเทศเราเองเนาะ Norway มันจะไม่เหมือนเยอรมันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีประเด็นเรื่องว่าจะทิ้งอุตสาหกรรมยานยนต์ได้อะไรคือทิ้งได้ง่ายๆอะ <chuckles> ทิ้งจากแบบแบรนด์น้ำมันแบรนด์ที่เป็นรถน้ำมันมาเป็นรถ EV ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ไม่มีการต่อต้านจากผู้บริโภคที่แบบอาจจะมาจากCar industry เนาะในประเทศอะไรประมาณนี้อะค่ะ
แต่ว่า Norway ก็
อืม
มีอุตสาหกรรมน้ำมัน
ใช่ๆ
ด้วย อืม โอเคแต่ถ้าเป็นฝั่งเยอรมันนะบริษัทยักษ์ใหญ่ก็จะ มีผลกับทางรัฐบาลเนาะว่านโยบายรัฐบาลก็ต้องเอื้อให้บริษัทยักษ์ใหญ่เช่น Volkswagen BMW Mercedes-Benz Audi อะไรพวกนี้ด้วย
อืม
ว่าเราจะไปยังไงถ้าเปลี่ยนไปเร็วเลยเนี่ยจะมีรถค้างสต็อกรถยนต์ค้างสต็อกที่ยังไม่ได้ขาย
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วอันนี้พูดถึงเมื่อ5ปีที่แล้ว
ใช่
แค่5 ปีเองตอนนี้เยอรมันก็
อืม ค่ะ
ไม่ทันแล้วกับการเปลี่ยนไปสู่ EV นะคะ
อืมแต่ว่าจริงๆถ้าพูดจากมุมที่ใช้
เพราะว่าเรื่อง
EV ที่ Norway เนาะคือที่บ้านนี้ก็เปลี่ยนจาก Tesla มาใช้ BM นะคะตอนนี้
เปลี่ยนมาใช้แบรนด์เยอะ
ก็ยัง ถูกก็คือจียังมองว่าคนยังมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ของเยอรมันอยู่
ถ้าถามวิศวกรที่เห็นในการพัฒนารถจะบอกว่าทางเยอรมันเนี่ย
อืม
ต้องผ่าน standard safety standard เยอะมากกว่ารถรุ่นหนึ่งๆจะถูกผลิตออกมา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะใช้เวลานาน จริงๆก็เป็นข้อเสียข้อดีก็คือรถอาจจะ safe มากๆจริงๆนะทั้งรถยนต์ไร้คนขับและรถยนต์ไฟฟ้าแต่ว่า
อืม
ข้อเสียก็คือขายไม่ทัน
เออ
ลูกค้าไม่รอแล้วผ่านไป5ปีคนเปลี่ยนไป2ยี่ห้อแล้ว
<laughs> แต่ก็ไม่แน่นะ In the long run แบบอาจจะ start slow แล้วก็พุ่งทีเดียวเลยก็ได้นะ <chuckles> เราก็มารอดู
ประเด็นสุดท้ายนะเรื่องตลาดรถยนต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับแบรนด์นะ
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับตลาด
อืม
EV ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
คือ ยอดขายรถยนต์ใหม่อย่างเงี้ย จีบอกว่าแทบจะ 90% เลยจะเป็น
อืม
รถยนต์ EV นะ
ใช่ใช่
แล้วการตัดสินใจก็ง่ายเพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เองตัว Norway เองเนี่ย ส่วนเยอรมนีเนี่ย ส่วนแบ่งตลาดยอดขายรถยนต์ซื้อใหม่เนี่ยเป็นแค่ 20% เองนะ
อืม
เนาะ ก็
จีว่ามันอาจจะกลับไปที่เรื่องนโยบายนั่นแหละเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่รัฐบาลบอกให้คนใช้เนี่ยนโยบายกระตุ้นเขามีแบบจุกๆอะ ลดภาษี
อา
25%เนี่ยคือเอาพูดจริงๆ <chuckles> ถ้าไปถามคน Norway ว่าเขารักสิ่งแวดล้อมแบบเขาเปลี่ยนมาเป็นใช้ EV เพราะสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบเพราะว่าอย่าลืมว่า EV เองก็มันก็ยังเป็นเรื่องใหม่ถูกเปล่าเราก็ยังไม่ได้แบบว่า research กันจนถึงสุดปลายว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเพราะถ้าเราทิ้งแบตเตอรี่มันจะช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอ้คำตอบว่า EV กับสิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ยมันก็ยังเป็น question mark
อา
แต่จุดเดียวที่ทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนมาใช้เพราะว่านโยบายกระตุ้นไงมันถูก ลด 25%น่ะมันราคาถูกมากนะลดภาษี
อืม คือเหมือนเอาของฟรีมาให้เลยเติมเงินนิดเดียว
อาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนพอคนเริ่มเปลี่ยนมาแบบทุกบ้านใช้ EV กันหมดอะ เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากอะไรอย่างงี้
ให้ เปลี่ยนกลับก็ยากอยู่
ไม่เปลี่ยนแล้วไงมันก็จะเราก็เลยรู้สึกว่า ถามว่ารัฐบาลเองเขาขาดทุนไม่ใช่ขาดทุนแต่ว่าเอางบประมาณประเทศมาทุ่มตรงนี้เยอะไหมเยอะมากแต่คุ้มไหมคุ้ม
อืม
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 อันนี้แหละน่าจะเป็น keyword ค่ะ <chuckles>
แต่ก็อาจจะมีความต่างว่าทางยุโรปกลางยุโรปทางใต้ยังชอบรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์เสียงดังอยู่
ถูก ถูกต้องถูกต้อง
<chuckles> แล้วก็มี ทางวิ่งที่วิ่งได้เร็วหรือ test อย่างเงี้ยเขาก็ยังมีความหลงใหลใน เครื่องยนต์ที่ มีกำลังมากอยู่
ใช่ๆค่ะ
ประมาณนี้
จริงๆคิดว่าการจะเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรใหม่ๆเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว
มันมีความ
ขนาดเราอยากจะเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนบ้านเรายังคิดเยอะเลยเนาะทีนี้มาเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยถ้าไม่โดนบังคับจริงๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นออสโลเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนที่จะเปลี่ยนเพราะว่าเพื่อนบ้านก็ใช้กันหมดแล้วไม่เห็นมีใครจะมีปัญหาแต่ว่าถ้าคุยกับเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ยังมีแบบก็ยังอยากใช้น้ำมันเหมือนเดิมรู้สึกเติมง่ายกว่ารู้สึกปลอดภัยกว่า
อืม <chuckles> อา ประเด็นนี้มันจะเป็นประเด็นต่อเนื่องไปเรื่อง
อา ค่ะ
Fuel Cell EV เพราะตอนนี้เราพูดถึงแบตเตอรี่
อืม
EV แล้วก็มีประเด็นแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้
อืม
มีความยั่งยืนหรือมีความรีไซเคิลยากมีสารเคมีโน่นนี่นั่น
ใช่ คือเราก็ยังศึกษากันไม่จบจนถึงตรงนั้นนะว่าวันที่เราทิ้งแบตเตอรี่รถเนี่ยมันจะส่งผลอะไรอีกถูกเปล่า
แต่ทำก่อนก็มี
คือ
Case Study ก่อนใช่ไหมล่ะว่า
ใช่ๆๆ
Norway ก็สามารถทำได้นะอืม
อืมใช่ๆ
อา จริงๆแล้วเราก็มาถึง จบเรื่องแล้วแหละก็
อืม
รบกวนให้จีสรุปดีกว่า เนาะ
ค่ะ ว่าทำไม
เนาะว่าทำไม Norway ถึงประสบความสำเร็จเทียบกับหลายๆประเทศอื่นในยุโรป เนาะ
ค่ะก็อย่างที่บอกเนาะอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นอาจจะไม่ได้ว่ารู้รอบทุกเรื่องแต่ว่าพูดในฐานะผู้ใช้ EV จริงแล้วกันว่า ชัดเจนที่สุดเลยคือ1นโยบายนโยบายรัฐบาลชัดเจนพอนโยบายรัฐบาลชัดเจนผู้ลงทุนก็ มาลงทุนง่ายหน่อยเพราะว่าเขารู้แล้วว่าถ้ามาตั้ง เขาเรียกว่า charger station เนี่ยก็สามารถที่จะขายรถได้อะไรได้ใช่ไหมคะนโยบายกระตุ้นชัดเจนแล้วก็อันที่2นี่ก็คือเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปก็คือเรื่องของพลังงานก็เป็นพลังงานสะอาดด้วยนะคะพลังงานก็เป็นพลังงานสะอาดด้วยแล้วก็ที่ยังไม่ได้พูดเมื่อสักครู่เนี่ยคือรัฐบาลก็ไม่ได้ทำแค่ EV อย่างเดียวเพราะว่าเขามีการพูดง่ายๆว่าทำให้การขับรถน้ำมันในเมืองใหญ่เนี่ยยาก อย่างเช่นว่าเพิ่มภาษี การ จะขับรถเข้ามาในออสโลเนี่ยราคาแพงมาก คนก็จะเริ่มแล้วก็เขาก็จะมีการรณรงค์ให้แบบรถเมล์ใช้ง่ายขึ้นปั่นจักรยานง่ายขึ้นใช้สกูตเตอร์ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นความสำเร็จหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเรื่องเดียวเนาะแต่ว่าถ้ากลับมาที่เรื่องของ EV เนี่ยก็นโยบายละ1แล้วอันที่2พลังงานเป็นพลังงานสะอาดอันที่3เนี่ยการต่อต้านภายในประเทศน้อยอันนี้ต้องยอมรับคน Norway เนี่ยเขาค่อนข้างสามัคคีเขาค่อนข้างมีความ trust ในรัฐบาลของเขาเนี่ยชัดมากรัฐบาลสั่งอะไรเชื่อหมด <chuckles> คือให้รัฐบาลว่ายังไงก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยคิดมาดีแล้วเขาจะมี mindset ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นพอรัฐบาลประกาศว่าไปทิศนี้แม้ว่าเอาสมมุตินะง่ายๆเลยเราไม่ได้เลือกรัฐบาลชุดนี้เลยนะแต่ว่าพอรัฐบาลประกาศทุกคนจะพร้อมที่จะทำให้ได้นะคะ
อืม อืม มันเยี่ยมมากเลยอะ
ใช่แล้วก็อันสุดท้ายก็คือที่เราคุยกันก็คือเรื่องว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของ ประเทศนี้ไม่ได้เป็นประเทศที่เป็น car industry เหมือนเยอรมันเนาะจีว่าถ้าในเชิงนั้นก็คือ พอจะให้เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้ง่ายค่อยๆเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้คิดว่าคร่าวๆเนาะ20นาที <chuckles>
อืม ขอบคุณจีมากค่ะเราหวังว่าคราวหน้าเราจะมีประเด็นมาไลฟ์อีกเนาะ
ค่ะ เช่นกัน แน่นอนค่ะเกรซ
จริงเรามี Playlist ของเราอยู่แล้วแหละเนาะแต่ก็ให้
ค่ะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ
ติดตาม
stay tuned กับพวกเราในรอบต่อไปนะคะเดี๋ยวมีอีกหลายๆ
<chuckles>
EP ค่ะ <chuckles>
แล้วเดี๋ยวถ้า YouTube Channel สำเร็จแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์กันค่ะ
ใช่ค่ะได้ค่ะขอบคุณเกรซมากค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ